ปลายเดือนธันวาคม เราได้รับรายงานว่ามีข่าวลือว่ามีผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายซาร์
เราเริ่มได้ข่าวแล้วว่าประเทศจีนเนี่ยมีเหตุการณ์ผิดปกติที่เมืองอู่ฮั่น
เราก็ไปให้หน่วยข่าวกรองเนี่ยไปค้นข้อมูลว่ามีเหตุการณ์แบบนี้จริงไหม แต่มันมี keyword อยู่คำหนึ่งคำว่า SARS-like pneumonia หรือว่าโรคปอดบวมที่เหมือนโรคซาร์ถ้าไม่ใช่แวดวงของนักวิชาการที่รู้ข้อมูลเชิงลึกพอสมควร ก็ไม่น่าจะมีคำนี้หลุดออกมา เราก็เลยโฟกัสอยู่ที่โรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นโรคที่ไม่ติดต่อจากคนสู่คน แต่ในส่วนของประสบการณ์ของพวกเราแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโรคโคโรนาไวรัส มันก็ต้องสามารถพัฒนาตัวเองให้ติดต่อจากคนสู่คนได้
มาวันที่ สาม มกราคม ทางการจีนเขารายงานจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเจ็ด เป็น สี่สิบสี่ คน
ทีนี้เราก็ลองเช็คดูว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เดินทางมาจากอู่ฮั่นมากน้อยขนาดไหน ก็พบว่าโหคนอู่ฮั่นเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยมากที่สุดในโลก
เลยคิดว่าเราต้อง activate นะศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินของเราแล้วล่ะ
หัวใจก็คือเราต้องการให้มีผู้บัญชาการเหตุการณ์หากเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเราก็สามารถที่จะมาจัดตั้งกลไกในการรับมือตั้งแต่เนิ่นๆ
ห้าโมงเย็นวันศุกร์เราส่งคำสั่งเปิดศูนย์ปฏิบัติการออกไป ก็ทีมงานจะต้องเริ่มกระบวนการทำงานเดี๋ยวนั้น เหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันไม่รอชีวิตคนมันไม่รอ วันที่สามเนี่ยทีมของด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศก็เริ่มคัดกรองคนเดินทางแล้วล่ะ
แล้วเราก็มาเจอผู้ป่วยรายหนึ่งที่มีอุณหภูมิทางหูเนี่ยประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส จำได้ว่าผู้โดยสารท่านแรกเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย มีคออักเสบนิดหน่อย ทางห้องปฏิบัติการยืนยันเนี่ยก็พบว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมีการติดเชื้อโคโรนาไวรัส แต่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้
วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เขาก็ส่งสายพันธุกรรมของเชื้อนี้ทั้งสายมา ทางจุฬาพอได้ข้อมูลสายพันธุกรรมมา เขาก็ไปตรวจสอบกันดูว่ามันมีความเหมือนกันแค่ไหน เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีการยืนยันพบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนมาจากเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบการระบาด
โควิดเนี่ยเข้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยเร็วกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากเลย ถ้าเราไม่เปิดศูนย์ปฏิบัติการในวันที่ สาม นะครับ ผมคิดว่าเราจะยุ่งยากกว่านี้
The Thais uh, recognized the risk early on. I think that they did a very good job of containing the disease.
Well, I think there are a number of things that Thailand has done very effectively.
สิ่งที่มันไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอ ประเทศที่มันอยู่รอดก็คือประเทศที่มีการเตรียมพร้อมไว้เท่านั้น
ติดตามชมสารคดีเบื้องหลังพลังไทยสู้ภัยโควิดได้ที่